เด็กชายคนหนึ่ง เป็นเด็กน้อยขี้โมโหหงุดหงิดตลอดเวลา พ่อของเขา ตัดสินใจหยิบเอาตะปูหนึ่งถุงมาให้ และบอกให้เขา ต้องตอกตะปูเข้าไปที่รั้วทุกครั้งที่เขาโมโหและหงุดหงิด วันแรกเด็กชายตอกตะปูเข้าไปที่รั้ว37 ดอก เด็กคนนั้นจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ ผ่านไปวันแล้ววันเล่าจำนวนตะปูที่เพิ่มต่อวัน ก็เริ่มลดลงทีละน้อย วันต่อมาเขาก็พอควบคุมอารมณ์ไม่ให้โกรธนั้นง่ายกว่าตอกตะปูเป็นไหนๆ จนกระทั่งถึงวันที่เขาควบคุมอารมณ์ได้ตลอดเวลา เขาจึงเดินไปบอกพ่อ เมื่อพ่อได้ยินดังนั้นก็ได้แนะนำกับเด็กชายว่าตอนไหนที่ควบคุมอารมณ์ได้ให้เขาดึงตะปูออกมาครึ่งหนึ่งวันแล้ววันเล่าผ่านไปเขาก็เดินไปบอกพ่อเขาดึงตะปูออกมาจนหมดแล้วพ่อจึงจูงมือเด็กชายคนนั้นเดินไปที่รั้วแล้วพูดว่า ลูกรักทำดีมากแต่ดูรอยที่รั้วนี่สิ มันไม่มีวันเหมือนเดิมแล้วเมื่อลูกพูดสิ่งต่างๆด้วยความโกรธมันก็เหมือนการสร้างรอยแผลเป็นไว้ ลูกเอามีดไปแทงคนอื่นแล้วค่อยกล่าวขอโทษ ย่อมทำได้แต่ว่า มันไม่สำคัญว่าจะพูดขอโทษสักกี่ครั้งเพราะแผลเป็น ก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ จงควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่เสมอ และอย่าพูดอะไรที่คุณอาจจะต้องมาเสียใจภายหลังได้ ในตอนที่คุณโกรธ บางอย่างในชีวิต อาจไม่สามารถเอากลับคืนมาได้